สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงรีวิว Secret Invasion ในตอนที่ สอง กันดีกว่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยซีรีส์ Marvel ตอนหนึ่งอ่ะก็เหมือนหนังสั้นเรื่องหนึ่งเลยถูกไหมในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงรีวิวแบบไม่มีสปอยแล้วกันนะครับว่ามันแตกต่างจากในตอนแรกยังไง ในตอนแรกเองเนี่ยเนื้อเรื่องบอกเลยว่ามาเครียดทั้งตอนเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าบรรยากาศเนี่ยมาดูอึมครึมมันดูกดดันมากๆถูกไหมเนื้อเรื่องเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยปมอะไรมาก แต่ก็มาแบบเครียดๆเลยอะทำให้เราได้เห็นว่าธีมซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไง แต่พอมาในตอนที่สองเนี่ยนะครับผมแน่นอนแหละความเครียดอะยังคงตามมาเหมือนเดิมนะครับผมแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมดูเรื่องนี้แล้วมันสนุกขึ้นอะเพราะว่ามันเข้าใจเนื้อหามากขึ้นนั่นเองครับมีการเปิดเผยเรื่องราวต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีต หรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง มันเลวร้ายขนาดไหนเฮ้ยพอเรารู้ว่ามันตื่นเต้นขึ้นมาเลย คือตอนแรกเนี่ยโอเครู้แล้วว่าศัตรูคือใครทำไมมันถึงเกิดศัตรูขึ้นมาได้อ่ะมันเป็นการเกริ่นมาก่อน แล้วก็ตอนที่สองเนี่ยเหมือนเอาตอนแรกมาขยายอีกทีเล่าปึ๊บปั๊บปั๊บจุดนู้นจุดนี้จุดนั้นขยายความมาตอนนี้ดูตอนที่สองมาปุ๊บเราเข้าใจถึงปมเนื้อเรื่องเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นสงครามทั้งสองฝั่งจะเป็นยังไง แต่ละฝ่ายมีเหตุผลยังไงกันบ้างทำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจากตอนแรกอ่ะมันเครียดมากแล้วความเครียดมากเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันดีนะทุกคนผมคิดว่าเครียดมากบางทีอาจจะต้องตลกบ้างถูกปะมันอาจจะแบบเฮ้ยเกือบจะสุดละแต่ยังไม่สุด แต่พอมาตอนสองเนี่ยมันเหมือนทำให้ขยายตอนแรกขึ้นไปเลยบึ้มเลย แบบสนุกขึ้นมาเลยนะครับผมผมแบบอยากติดตามกว่าดูตอนหนึ่งจบอะขึ้นมาเยอะมากๆ พอดูตอนสองเนี่ยโหเราอยากรู้เรื่องราวเลย scale event มันเห็นอย่างชัดเจนแล้วไงคือตอนที่หนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าอ๋อมันอาจจะเป็นแบบสายลับจ๋าๆไปเลยหรือเปล่าอีเวนต์แบบสเกลอย่างเงี้ยมันแบบอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมาก เพราะถ้าเทียบกับเรื่องราว Secret Invasion ใน comic อะสเกลมันใหญ่มากครับ แต่พอเรามาดูตอนที่สองเนี่ยเราเห็นภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดบอกไว้เลยว่าเอาจริงๆนะ Marvel อะไม่ต้องไปเล่นแบบ Multiverse Saga ก็ได้ เอาเรื่องนี้จบ Secret Invasion ปุ๊บมา และขยายมันต่อให้มันยาวต่อไปจนจบเฟสหกเลย ผมว่า Marvel ก็ยังทำได้นะครับผมคือทำให้มันกลายเป็นอีเวนต์แบบ saga ระดับ saga ไปเลยอะทำให้สครัลเนี่ยกลายเป็นบอสใหญ่แทนตัวของแคงเลยยังทำได้เลยนะครับคือสเกลเนี่ยมันยิ่งใหญ่ แล้วมันน่าตื่นเต้นมีการเกริ่นถึงเรื่องราวอากาศนู่นนี้นั้นอะไรเต็มไปหมดเลย แต่โอเคเราเราไม่บอกแล้วกันว่ามันเป็นยังไงสถานการณ์ในตอนนี้ ก็ไปดูไปเซอร์ไพรส์กันเองแล้วกันนะครับแต่บอกไว้เลยว่าการที่จะดูซีรีส์นี้แล้วให้อยากดูต่อเนี่ยบางคนอาจจะดูตอนแรกแล้วอยากดูต่อเลย แต่ถ้าเอาแบบให้มัน hook up จริงๆเนี่ยนะครับผมให้แบบโอ้ติดเลย ต้องแบบ สอง ตอนนี่แหละ ดูตอน หนึ่ง ตอน สอง แล้วรับรองว่าคุณจะอยากดูซีรีส์เรื่องนี้จนจบอย่างแน่นอน โดยซีรีส์ Secret Invasion นี้เนี่ยมี หก ตอนแล้วผมก็คิดว่าถ้าเรื่องราวมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันจะไปจบได้ไงใน หก ตอนวะ ถูกปะคิดว่ามันต้องเป็นเรื่องราวที่ไปต่อในอนาคตอย่างแน่นอน แล้วก็อาจจะมีผลอะไรตามมาอีกเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยรับรองว่าคุ้มค่าแก่การดูเป็นอย่างมาก ตอนนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลย คืออยากให้มันมีความขำมาบ้างนิดหน่อยนะ เอาจริงๆ คือรู้สึกว่าตอนนี้มา perfect เลยถามว่าปูเรื่องความเครียดมาดีไหมดีมากๆเลยครับฉากแอคชั่นความโหดอะไรใส่มาแบบพอดี แล้วก็เล่าเรื่องราวเฉลยปมเนื้อเรื่องให้ผู้คนอยากติดตามต่อได้อย่าง perfect มากๆทำให้ผมให้คะแนนตอนที่สองเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะครับผมถือได้ว่าน่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างมาก และนี่ก็คือรีวิวแบบไม่มี spoil ของ Secret Invasion ในตอนที่สองนั่นเองท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาได้แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านี้เราจะมาพูดถึงความรู้สึกหลังดูกันยังไงในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ